สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tiny Glade กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ เลิกเล่นไปพักหนึ่งนะฮะแต่ว่าวันนี้นี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเกม Tiny Glade นะฮะก็คือรายการ Tour and Review นะฮะ ซึ่งก็จะเหมือนกับเกม Minecraft นะที่จะมา จะพาทัวร์แล้วก็รีวิวผลงานของผู้เล่นท่านอื่นนะฮะหรืออาจจะเรียกว่าผู้สร้างละกันนะฮะซึ่งในวันนี้นะเป็นผลงานที่มีชื่อว่า Tiny Venice นะฮะจาก Queen อาจจะคุณ Queen of the Sea นะฮะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ งานสร้างสรรค์สไตล์เวนิสนะฮะก็คืออิตาลีนะฮะ สไตล์แบบอิตาลีนะฮะเวนิสภาษาอิตาลีเขาก็จะเรียกว่าเวเนเซียนะฮะ มันก็จะประมาณนี้นะครับนี่จากที่เราเห็นชัดๆเลยนะก็คือการ ใช้ วัสดุประเภทอิฐหินที่เป็นโทนสีแดงสีส้มนะประกอบกับหลังคาที่เป็นโทนสีเขียวฟ้าอย่างนี้นะฮะซึ่งผมเปลี่ยนมุมมองหน่อยดีกว่า ถ้ามองแบบนี้ปุ๊บแบบนี้นี่น่าสนใจนะโอ้โหแต่มัน เบลอดีมากเลยอ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ตัวเมืองนะสังเกตดูนะบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีทางเข้านะผมซึ่ง อ้าว ทำอะไรวะเนี่ย กดผิดโอเคผมว่าเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว ผมอยู่ตรงไหนเนี่ยฮัลโหล <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเราจะ เลาะดูแถวๆ จุดเกิดเลยแล้วกันนะ spawn point นะฮะตรงนี้นะก็จะเป็นกำแพงนะฮะจริงๆก็ไม่ต้องพูดเขาเรียกว่าอะไรนะริมตลิ่งนะฮะ ซึ่งจะทำให้ อะไรวะอ่ะ <laughs> มันจะพูดอะไรวะลืมอ่ะริมตลิ่งตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงขึ้นมานะฮะนี่สวยงามมากเลยแต่ว่าทำไมมันขึ้นไม่ได้วะเนี่ยน่าจะทำให้ขึ้นได้นะจริงๆแล้ว เนื่องจากว่าไฟล์นี้เนี่ยเป็นไฟล์ที่มีองค์ประกอบเยอะนะก็คือขนาดสิ่งก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็เยอะมากนะทำให้ บางทีเขาเรียกว่านะ frame rate ตกนะฮะ ไม่ใช่บางทีหรอกทุกทีนะอย่างที่เห็นนะแต่ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ความละเอียดของเขานะ เนี่ยตรงนี้นะคุณจะมองเห็นไม่รู้ว่า ในตัวคลิปจะมองเห็น cursor ของผมหรือเปล่านะตรงนี้เนี่ยจะเป็นระเบียงนะนี่บริเวณกลางหน้าจอนะเป็นระเบียงไม้ ที่มี เสาค้ำยันแบบนี้นะเขาถ้าจำไม่ผิดภาษาไทยน่าจะเรียกว่าคันทวยนะฮะ มันเป็นตัวค้ำยัน support น้ำหนักนะฮะ ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าจะมีประตูซ้อนกันอยู่ณจุดนี้ด้วยนะตรงนี้ก็จะเป็นทาง เขาเรียกว่านะเป็นสะพานข้ามนะเป็น ซุ้ม ใต้สะพานนะฮะให้น้ำมันไหลเข้าไหลออกนะประมาณนี้แล้วตรงนี้ก็เข้าไปไม่ได้นะฮะ แต่ว่าผมอยากจะได้ทางขึ้นนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะต้องขึ้นไปทางไหนนะ แต่ว่าถ้าหากว่าผมกดตรงนี้โอ้อันนี้ดูผังเมืองตรงนี้ก็จะมาตรงนี้ ผมว่าดูอย่างนี้ไปก่อนดีกว่า <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะ เบลอนะมันจะมีจุดโฟกัสนะฮะเอาประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนี้นะครับเนี่ย สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะก็คือหอคอยนะฮะ เป็นหอคอยที่ประดับไปด้วยตะเกียงอย่างเยอะเลยนะตะเกียงโคมไฟอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับเวฟแบบนี้นะฮะ หลังคาตรงนี้ก็จะเป็นทรงยอดแหลมๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีมี สิ่งก่อสร้างที่น่าจะเป็นบ้านเป็นวัดโบสถ์หรือเปล่านะน่าจะเป็นโบสถ์มั้ง ทะลุ โอเคตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์อ่ะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ ตรงนี้ <laughs> อยู่ทางออก ฝั่งนี้นะตรงนี้ทำเป็นซุ้มประตูโค้งขึ้นมาเลยนะ สวยงามดีนะฮะสวยงามตรงนี้ก็จะเป็น สมชื่อเมืองเวนิสอยู่นะเป็นเมืองที่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ท่ามกลาง แม่น้ำนะฮะเวนิสนะฮะ แมปอ๋อถ้ากดคลิกมันก็จะโฟกัสได้นะ นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยเล่นเกมนี้มาตั้งนานฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่านะชุมชน ผู้อยู่อาศัย ชุมชนผู้อยู่อาศัยเลยวะพลเรือนประมาณนี้นะฮะผมชอบตรงนี้มากเลยนะนี่หลังคาทรงโดมนะตรงนี้น่าจะเป็น สิ่งก่อสร้างที่มีความสำคัญนะน่าจะเป็นอาจจะเป็นโบสถ์ก็ได้นะฮะหรือไม่ก็เป็นสถานที่ราชการอะไรอย่างงี้นะผมก็ดูไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันดูแบบอลังการมากนะ ดูสำคัญน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทางอิตาลีเขาจะเรียกว่ายังไงนะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะสร้างเลียนแบบแผนผังเมืองเวนิสละมั้งนะ ถ้าดู เผินๆนะใครที่ไปเมืองเวนิสก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่ามันใช่หรือเปล่านะ ช่วงนี้ก็จะพาทัวร์ ไปเล็กๆน้อยๆนะฮะตรงนี้ก็มีตรอกซอกซอยนะครับทำเสมือนเชียวนะฮะ ตรงนี้แมปไปอย่างนี้เลยนะ วืบ ค่อยๆถูมาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ตรงนี้ มีสะพานให้ข้าม ขึ้นมาตรงนี้แล้วตรงนี้โอ้ราวตากผ้านะฮะ ตากจากบ้านหลังนึงไปหลังนึงได้นะแต่ว่าคุณตากผ้าอย่างนี้แล้วเวลาเก็บนี่จะเก็บยังไงครับ อันนี้ผมสงสัยมากเลยนะ <laughs> เพราะว่า คือคุณจะยืนอยู่บนสะพานตรงนี้แล้วเอื้อมมือไปเก็บก็ไม่น่าถึงนะ แล้วถ้าหากว่าจะใช้วิธีการปลดเชือกเนี่ยผมว่าเสื้อผ้าน่าจะลงน้ำนะ <laughs> ไหนดูสิ หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะของแมปนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาทัวร์ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นสวนเรียกว่าสวนผักแล้วกันนะฮะบนหลังคานะฮะ ตรงนี้ก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งนะถ้าให้ผมเดานะตรงนี้ก็ฟักทองแน่นอนฮะชัดเจนส่วนตรงนี้ก็เป็นพืชสมุนไพร นานาชนิดซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยอันนี้นี่ดอกทานตะวันนะเนี่ย แน่นอนนะครับตรงนี้โอ้มีแฮชด้วยนะฮะ เป็นฝาเปิดสำหรับเปิดขึ้นมาบนดาดฟ้านะฮะแล้วก็ลงไปข้างล่างได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกประตูบริเวณตรงนี้นะฮะ นี่ สวยงามนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังไงครับโอ้มีดอกทานตะวันด้วย3ดอกนะฮะมีเก้าอี้ไม้สำหรับนั่งเล่นนะฮะเป็นม้าไม้ ม้านั่งนั่นแหละนะฮะ ส่วนบ้านหลังนี้อาคารหลังนี้ก็โอ้โห เก้าอี้เยอะเลยน่าจะเป็น จุดนั่งประชุม กลางแจ้งนะฮะมีกระถาง ดอกทานตะวันด้วย2กระถางนะสวยงามดีนะฮะ ประมาณนี้แล้วเสียงนกมาจากไหนนี่เยอะแยะเลยน่ารำคาญจริงๆอ่ะ แล้วก็มีหอคอยตรงนี้ด้วยนะฮะ ประตูหน้าต่างทาเป็นสีน้ำเงินนะฮะทาสีน้ำเงินนะครับผม อย่างที่เห็นนี้นะฮะ โอเค ส่วนตรงนี้ไหนมีอะไรน่าสนใจโอ้ตรงนี้นี่น่าจะสร้างเลียนแบบหอระฆังนะฮะโดยการใช้หลังคาสิ่งก่อสร้างในการเลียนแบบตัวระฆังนะฮะณจุดนี้นะครับน่าสนใจมากสวยงามแล้วตรงนี้โอ้ตรงนี้เป็นอันนี้น่าจะแปดเหลี่ยมนะ ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะเป็นการวางสิ่งก่อสร้างแบบซ้อนกันนะฮะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะฮะเผื่อใครแบบเป็นมือใหม่ที่เพิ่งโหลดโปรแกรมนี้เข้ามานะฮะจริงๆก็ จะเรียกว่าเกมมันก็พูดได้ไม่เต็มปากนะใช้คำว่าโปรแกรมดีกว่านะ <laughs> อ่ะคุณสามารถวาง องค์ประกอบของสิ่งก่อสร้างซ้อนกันอย่างนี้ก็ได้นะนี่อย่างหลังคาตรงนี้มันก็เป็นหลังคาซ้อนกันนะ แล้วผมชอบเกมนี้มากเลยนะอย่างหนึ่งตรงที่มัน เวลาที่คุณวางโมเดลเนี่ยมันจะมีการปรับพวกกระเบื้องหรือว่าก้อนหินก้อนอิฐอะไรเงี้ยแบบ dynamic เลยนะฮะ <coughs> ประมาณว่ามันจะปรับให้ดูเหมือนกับว่าคุณ เป็นเขาเรียกว่านะเป็น มุมที่มันต่อกันเป๊ะๆอ่ะคือตัวโมเดลมันจะไม่ได้ทับกันเหมือนกับเวลาที่คุณใช้โปรแกรม3มิติในการออกแบบ วิดีโอเกมอะไรแบบนั้นประมาณนั้นแหละนะฮะ <laughs> ใครที่ไม่เข้าใจก็ไป โหลดมานะฮะ ไปโหลดมาเล่นนะครับ ไปโหลดมาทดลองกันได้นะจะได้เข้าใจผมมากขึ้นนะเพราะบางทีผมก็ไม่รู้จะใช้ศัพท์อธิบายยังไงนะ แล้วตรงนี้ก็ เป็นจุดตากผ้านะของสองบ้านนี้นะฮะนี่โดยการ แขวนเชือกอย่างนี้นะอันนี้เป็นของตกแต่งนะเวลาที่คุณวางหน้าต่างใกล้ๆกันเนี่ยมันจะมี พวก เขาเรียกว่าอะไรนะดูเด็ด พวก decorative spawn ออกมาให้นะคุณก็สามารถปรับแต่งได้นะนี่แพทไม้ล่าสุดคุณสามารถที่จะเลื่อนได้นะแต่ว่าอันนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเลื่อนได้หรือเปล่านะ พูดถึงแล้วไหนดูซิมันเลื่อนได้ไหมน่าสงสัย ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้นะตรงนี้กดอย่างนี้ กดไม่ได้ โอเคถ้ากดก็จะเป็นอย่างนี้นะโอเคตามนี้ นะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะจากหมู่บ้านด้านนอกนะฮะโอ้โหใช้พื้นที่แบบคุ้มค่ามากเลยนะเส้นขาวๆนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นจำกัดอาณาเขตในการที่คุณจะสร้างได้นะก็คือมันสร้างได้ขอบแมปก็คือแค่ตรงนี้นะฮะ แล้วคุณ Sea of the Queen เอ้ย Queen of the Sea ใช้ได้คุ้มค่ามากเลยนะ นะครับตรงนี้หลังบ้านนี่ก็มีพวกตุ่มมีอะไรนี่ไงถ้าหากว่ามันเป็นของตกแต่งที่คุณสามารถขยับเขยื้อนได้มันจะขึ้นรูปตรงนี้ให้เห็นนะเป็นโซ่ลิงก์อย่างนี้นะคุณคลิกมาปั๊บมันก็จะคุณก็จะสามารถขยับได้เลยนะแต่ว่า เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันดีกว่านะ อันนี้ผมไม่ได้จะมา ทำ ดัดแปลงผลงานของคนอื่นนะผมแค่แวะมาทัวร์นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เวฟเข้ามาอย่างนี้เลยนะมีประตูตรงนี้โอ้แล้วตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะมี สิ่งที่น่าสนใจนะเป็น ซุ้มเป็นเหมือนเป็นทางเดินเข้าไปนะ ตรงนี้เข้าไปแล้วเจออะไรไม่ทราบนะฮะที่แน่ๆตันนะครับ ตรงนี้ประตูปะดูไม่ออกนะฮะมืดเกินไปนะครับผม โอเคประมาณนี้และ มีปล่องควันเต็มไปหมดเลยนะนี่ก็ตามสไตล์ยุโรปนะฮะปล่องควันปล่องไฟนะเพิ่มความอบอุ่นให้กับบ้านนะฮะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจ อย่างต่อมานะก็คือบริเวณตรงนี้นะมีเสาธงนะผมโอ้ยซูมออกซูมออกฮัลโหล นะเหมือนเป็นลานกลางชุมชน <coughs> ของอาคารหลังนี้หรือว่าละแวกนี้นะให้คนมาชุมนุมกันนะ ซึ่งทำอะไรนี้ก็มิทราบเช่นกันนะ ตรงนี้ก็มีอะไรสักอย่างนะฮะ <coughs> ขออภัยนะช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะช่วงกลางวันก็จะร้อนตอนกลางคืนก็จะหนาวนะ <coughs> ก็จะมีอาการแบบนี้นะฮะ ถ้า รำคาญก็ขออภัยด้วยนะฮะสามารถสนับสนุนค่ายาอม หรือว่ายาแก้เจ็บคอยาแก้ไอได้นะฮะแต่ตอนนี้อยากได้ยาละลายเสมหะมากกว่านะ สรุปนะฮะ ผลงาน Tiny Venice ของคุณ Queen of the Sea นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ สวยงามนะน่าสนใจนะครับสร้างเลียนแบบเมืองเวนิสของอิตาลีนะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะถ้าให้ผมทัวร์ ดูหมดทุกหลังนี่มันก็น่าจะนานเกินไปนะแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปแบบซ้ำๆกันนะฮะมันไม่ได้มี อะไรที่ แปลกหรือโดดเด่นสักเท่าไหร่นะโดดเด่นหลักๆเลยก็จะเป็นพวกหอคอยหรือไม่ก็สิ่งก่อสร้างรอบนอกแบบนี้นะ ตรงนี้เป็นบ้าน ก็เป็นบ้านแหละที่มีท่าน้ำยื่นลงมาตรงนี้เพื่อที่จะเข้ามาที่ตัวเมืองตรงนี้นะฮะ แล้วก็ สิ่งก่อสร้างที่มันเรียกว่าอะไรว่าที่เป็นหลังคาทรงที่เป็นโดมอ่ะอยู่ในเอ่ยอ่อนนั่นไง นี่นะครับ แบบนี้นะอันนี้ก็โดดเด่นเช่นกันนะแล้วก็หอคอยตรงนี้นะครับผมอยู่กลางลานแบบนี้เลยนะฮะ มีประตูที่มีโอ้มีพวงหรีดด้วยนะ <laughs> พวงหรีดพวงมาลัย <coughs> ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า wreath นะครับ W R E A T H ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะสะกดอย่างนี้แหละ แต่ว่าของฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปใช้ในงานศพอย่างเดียวนะมันก็เป็นแบบของตกแต่งธรรมดานะฮะ ประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าพวงหรีดของไทยนี่ก็คือส่วนใหญ่เขาจะไปใช้ในงานศพกันนะ <laughs> สอดแทรกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ โอเคบนดาดฟ้านี่มีอะไรมีถังมีบันไดโอเค นะมีอะไรน่าสนใจไหมอ้อตรงนี้ <coughs> อันนี้อะไรอ้อ มี supply สินค้านะฮะ มาวางไว้เต็มเลยนะแล้วทำไมผมซูมลงมาแล้วมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมตรงนี้หอระฆังกลางเมือง สะพานทางเดินที่ผ่ากลางอย่างนี้โอเคตามนี้น่าสนใจนะ ผมว่าเขาทำดีอยู่นะผลงานนี้ดีมากเลยอ่ะคือแบบจำลอง ชีวิต ของผู้คนในยุคนั้นได้ดีมากนะแต่ว่าเวนิสในปัจจุบันนี้ก็น่าจะแตกต่างจากยุคก่อนเยอะนะฮะคงจะไม่ได้เหมือนในตัวผลงานในตัวเกม ชิ้นนี้เป๊ะๆหรอกนะฮะ <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คลิปแรกของรายการ Tour and Review Tiny Glade นะฮะก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคุณสามารถ คอมเมนต์ ให้ความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะแต่ขอให้คุยกันอย่างสุภาพนะครับผม <coughs> นะฮะ ใครที่หยาบคายมานี่ผมแบนนะฮะ คุณก็จะเข้าดูคลิปได้ปกตินะแต่ว่าคุณอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ